รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
And nothing's stopping me now. And nothing's stopping me now. Nothing's stopping me.
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้นะคะกลับมาพบกับรายการคุยกับคนเด่นและดิฉันนางสาวศรีสุดาจรุนพรพงศ์นะคะทำหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปพิเศษนะคะเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะพบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะเป็นจำนวนเพิ่มขึ้นโดยที่อาจจะมีประชาชนนะคะบางกลุ่มนะคะที่ยังไม่ทราบถึงวิธีการสังเกตอาการนะคะหรือว่าเวลาป่วยแล้วต้องทำยังไงนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมีผู้ที่มีประสบการณ์นะคะติดเชื้อโควิด สิบเก้า อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะมาเล่าให้เราฟังนะคะว่า วิธีการสังเกตอาการหรือการปฏิบัติตนนะคะเมื่อป่วยเป็นโควิด สิบเก้า นะคะจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะขอเชิญนะคะพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสิริโชคภูมิมณีนะครับ วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญครับ มีประสบการณ์เป็นผู้ป่วยโควิดนะครับ
อ่าอันนี้ต้องถามก่อนนะคะอันนี้หายแล้วใช่ไหมคะ
หายแล้วครับผมตอนนี้
โอเค
หายดีมา ประมาณสองอาทิตย์แล้วครับผม
อันนี้ต้องต้องขอขอเอ่อแจ้งท่านผู้ชมก่อนเนอะอันนี้จะเป็นเทปพิเศษเนื่องจากตอนนี้ยอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ของเราในแต่ละวันเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีประชาชนส่วนมากนะคะที่ยังแบบ เอ่อไม่แน่ใจว่าวิธีการสังเกตอาการเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะให้แขกรับเชิญของเรานะคะหรือว่าขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าน้องสองแล้วกันนะคะเดี๋ยววันนี้จะให้น้องสองเล่าแล้วกันว่าวิธีการดูแลตนเองนะคะแล้วก็วิธีการสังเกตอาการเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเริ่มด้วยวิธีการตอนนั้นน้องสองรู้ได้ยังไงคะว่าตัวเองป่วยเป็นโควิด
ครับ
สิบเก้า
ครับ ก็ เริ่มแรกเลย วันที่ตรวจเจอวันแรกด้วย เอ ที เค นะครับ ตอนเช้า บุคคลในครอบครัวนะครับคือแฟนแฟนผมเองนะเขา ไลน์มาบอกว่า เขาไปตรวจ เอ ที เค ที่ทำงานแล้วเขาก็ เอ ที เค ขึ้น positive สองขีด เขาก็ไลน์มาแจ้งว่าเออเขา เอ ที เค โพสนะให้ผมมาลองตรวจดูด้วย แล้วก็ ที่ทำงานก็มี เอ ที เค ในการที่จะ support เจ้าหน้าที่อยู่แล้ว ก็ได้ไป เอา เอ ที เค มาตรวจที่ทำงาน ผลปรากฏว่าณณตอนนั้น ผลนะมันมันโพสแต่ว่ามัน ค่อนข้างที่จะ จาง
อืม
จะเรียกได้ว่ามันมันค่อนข้างที่จะเป็นผลตัว T ที่ว่าเป็นตัวที่โพสอะจางๆไม่ค่อยชัด
ไม่ชัดใช่ไหมคะ อ๋อเรียกได้ว่าคือตอนแรกคือไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นผู้เสี่ยงแต่คือว่ามีบุคคลในครอบครัวนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
ตรวจก่อนแล้วก็พบว่ามีอาการเข้าเกณฑ์เป็นผู้ป่วยโควิดก็คือตรวจชุดตรวจ
ใช่
เอ ที เค แล้วขึ้นสองขีดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วคือหลังจากนั้นก็คือทางน้องสองก็เลยมีการมา
ผมก็เลย
ใช้ชุดตรวจของที่ทางหน่วยงานได้ support ให้เจ้าหน้าที่เพื่อที่จะมาตรวจซ้ำอีกรอบนึงแล้วการตรวจครั้งนั้นนี่คือก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าชุดตรวจนั้นคือขึ้น
ใช่
การสังเกตการใช้ชุดตรวจนี่คือมันขึ้นไม่ชัดหรอคะ
มันขึ้นมันขึ้นครบสองขีดแต่ว่าตัวขีดที่เป็นตัว T มันค่อนข้างที่จะจางแต่ตัว C คือปกติ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้ามันสองขีดกรณีอย่างเงี้ยคือมันก็ positive แหละครับอ่า
แต่อาจจะยังมีเชื้อที่อ่อนอยู่
ใช่ทีนี้ก็แจ้งไปยังทาง อ่า safety ของหน่วยงาน ก็ ทำการแยกตัวเองออกจากสำนักงานก่อนเพื่อที่จะกักตัวเนื่องจากว่า ถึงผลผลยังไม่ชัดเจนใน เอ ที เค นะครับแต่ว่าก็ยังเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจากจาก ผู้ที่ เอ ที เค ผล positive ชัดเจนนะก็คือคนในครอบครัว ก็หลังจากนั้นก็ ตัวของ อ่าคนในครอบครัว เรียกแฟนแล้วกันนะครับตัวของแฟนเขาก็ไป
ค่ะ
อ่าไปตรวจต่อ พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลแล้วก็ผล พี ซี อาร์ ออกตอนเย็นว่า positive แต่ตัวของผม ได้โพสต์ได้ไปตรวจ พี ซี อาร์ ของที่สำนักงานเองนะครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องขอสอบถามน้องสองก่อนนิดนึงก็คือตั้งแต่ตอนที่น้องสองได้ตรวจ ตรวจโดยชุดตรวจ เอ ที เค นะคะแล้วก็คือผลขึ้นเป็น positive เนาะ
ใช่
คือถึงแม้ว่า เส้นมันจะยังไม่ค่อยชัดแต่ว่าก็คือแน่แน่นอนแล้วที่ว่าการตรวจขึ้นมาสองขีดก็คือเป็นการติดเชื้อโควิดนะคะ
ใช่ครับ
แต่ทีนี้คือหลังจากที่น้องสองได้ตรวจจากชุดตรวจ เอ ที เค แล้วหลังจากนั้นนะคะวิธีการ ใช้ชีวิตหรือว่า ตอนนั้นเราอยู่ที่ทำงานถูกไหมคะแล้วหลังจากนั้นคือน้องสองมีวิธีปฏิบัติตัวยังไงคะ
ใช่ครับ อ่า เริ่มแรกก็แจ้งทาง safety นะแล้วผมก็เตรียมตัวที่จะ แยกกักตัวเองออกจากคืออย่างแรกก็คือต้องออกจากที่ทำงานก่อนเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะถึงว่าถึงแม้ว่าวันนั้นน่ะจะไม่ใช่ผู้ป่วย
ค่ะ
ถึงแม้ว่า เอ ที เค จะไม่ใช่ผล ผลบวกแต่ผมก็ยังเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็
ค่ะพอ
ต้องแยกกักตัวเองอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ ก็ได้ไปตรวจ พี ซี อาร์ ต่อของที่สำนักงาน ผล พี ซี อาร์ ของผมวันแรกยังเป็นผลเน็กอยู่ยังเป็นผลลบอยู่ก็คือไม่ติดเชื้อ
อ๋อก็คือว่าหลังจากการตรวจ เอ ที เค น้องสองมีการตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์
ใช่ครับ
อีกหนึ่งครั้งแต่คือผลตรวจเนี่ยยังเป็น
เน็กอยู่ครับ
ยังเป็นเน็กอยู่นะคะ
ใช่ ยังเป็นผลลบอยู่
อ๋อก็คือยังเป็นลบอยู่ก็คือเหมือนกับยังไม่เป็นผู้ป่วยแต่ก็คือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือก็จะมีการกักตัวทำตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขก็คือกักตัวเองแล้วก็แยกตัวออกจากผู้อื่นถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วคือหลังจากนั้นก็จะมีการตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับหลังจากที่ผม เอ ที เค ไปตอนเช้าแล้วมันขึ้น positive นะครับก็ได้ทำการประสานไปยัง safety นะครับแล้วก็มีการตรวจ พี ซี อาร์ ต่อ เวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งผมก็ตรวจ พี ซี อาร์ ผลออกมาประมาณเวลา สิบเอ็ดโมงนิดๆอ่าผลออกมาว่า ตอนนี้ยังเป็น negative อยู่
อ๋อยังไม่ติดเชื้อนะคะ
ยังไม่ติดเชื้อนะครับอ่าก็ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องทำการกักตัวเองแยกตัวเองออกจาก
ค่ะ
ที่ทำงานก่อนแล้วก็ กลับไปที่บ้านนะครับ เพื่อที่จะเก็บของแล้วก็ทำการแยกตัวเองออกจากบ้านนะครับ
ตอนนั้นที่บ้านมีผู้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 อยู่อาศัยร่วมบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็ที่บ้านมีทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็หลานอีกสองคนที่อยู่ที่บ้าน
อ๋อ แล้วคือก่อนหน้านั้นนะคะก่อนที่เราจะตรวจพบเชื้อเนี่ย การใช้ชีวิตคือที่เวลาที่เราอยู่บ้านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารการอยู่อาศัยร่วมกันนะคะเรามีการป้องกันตนเองอยู่แล้วด้วยไหมคะ
ในระดับหนึ่งก็จะทำการแยกแยกของกินของใช้อยู่อยู่แล้วขณะที่อยู่ที่บ้าน
ค่ะ
คือด้วยด้วยเหมือนลักษณะนิสัยจะแบบเป็นคนที่แยกของใช้อยู่แล้วมันก็เลยเหมือนเป็นข้อดีที่ว่า
อ๋อ ไม่ได้สัมผัสใช้ร่วมของร่วมกัน
อ่าทำใช่ ทำให้ที่บ้านน่ะ อ่าหลังจากที่การประเมินของทีม เขาทีมเขาเรียกว่าทีม จะเรียกทีมจิตไม่ได้ดิ
ไม่เป็นไรบอกว่าที่สอบสวนโรค
เออ อ่าหลังจากที่ทีมสอบสวนโรคได้ประเมินแล้วนะครับของที่บ้านนะก็เขาจะให้เป็น ผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ ทั้งทั้งหมดเลยเนื่องจากว่าพื้นฐานแล้วจะเป็นคนที่ค่อนข้างแยกของใช้
อืม
แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันของที่บ้านแยกกับส่วนรวมอยู่แล้วครับผม
ก็เรียกได้ว่าก็คือถึงแม้ว่าน้องสองจะเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจากกรณีที่ติดจากแฟนนะคะแต่ว่าการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับ พ่อแม่หรือว่าคนที่อาศัยอยู่ร่วมบ้านเดียวกันก็คือมีการแยกสิ่งของเครื่องใช้ชัดเจนนะคะออกจากกันก็คือ ปฏิบัติตามมาตรการของทางภาครัฐอย่างเคร่งครัดถูกไหมคะ
สาเหตุที่ว่า มีการแยกของเงี้ยก็เนื่องจาก การทำงานการทำงานเนี่ยเราต้องทำงานกับความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา มาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะเป็นปีอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เหมือนเป็นแบบลักษณะนิสัย ไปเลยว่าเราจะต้องแบบแยกของออกจากคนอื่นนะเพื่อเป็นการแบบลดความเสี่ยงของคนในบ้านด้วยเป็นในตัวครับ
เป็น อันนี้ก็คืออาจจะต้องเอ่อเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าคือน้องสองเนี่ยทำงานอยู่ทางกรมควบคุมโรคนะคะก็อาจจะมีการร่วมทีมลงสอบสวนโรคหรือว่าลงตรวจคัดกรองนะคะก็เลยระยะที่ผ่านมาเรียกได้ว่าก็เจ้าหน้าที่ก็มีการทำหน้าที่ในเรื่องของการคัดกรองโรคตรวจสอบสวนโรคอย่างนี้ด้วยนะคะก็เลยอาจจะต้องทำให้
ใช่
ปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตให้เคร่งครัดมากกว่าเดิมมากกว่าประชาชนทั่วไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ ใช่
คือหลังจากนั้นแล้วคือน้องสองรู้ได้ไงว่าตัวเองป่วยเป็นโควิดคะ
ก็หลังจากที่ อ่า พี ซี อาร์ รอบแรกออกมาแล้วเป็นลบนะครับ เย็นวันนั้นเลยก็คือได้ทำการแยกตัวเองออกจากบ้านที่อยู่ร่วมกับพ่อแม่นะครับ อ่าก็ได้ อ่าเก็บของย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งเพื่อเป็นการกักตัวแยกจากผู้อื่นซึ่งบ้านหลังที่ใช้ในการกักตัวก็คืออยู่คนเดียว อ่าทางบ้านเลยอยู่คนเดียวครับ
ก็คือเรียกได้ว่าหลังจากที่เราตรวจถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้เป็นผู้ป่วยโควิดเนื่องจากผลตรวจมาเป็นลบอยู่แต่เราก็มีการแยกกักตัวเนื่องจากตอนนั้นเรากลายเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ พูด ใช่ครับผม อ่าพอพอหลังจากที่แยกแยกออกจากบ้านมา ตอนนั้น วันนั้นทั้งวันก็ยังไม่มีอาการอะไรนะครับ พอสักประมาณ วันรุ่งขึ้นตอนประมาณสักตีสามผมถึงจะเริ่มมีอาการไข้ มาเป็นอาการลำดับแรกแล้วก็ เริ่มรู้สึกได้ว่าเออมันแบบเริ่มมีอาการเฟื่อนๆคอนะเหมือนจะเจ็บคอ ของช่วงช่วงรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่ง ก็เลยตื่นมาทานยาพาราแล้วก็หลับต่อนอนพักผ่อนต่อครับผม ทีนี้เช้าตื่นเช้ามาตอนสักประมาณแปดโมง เริ่มมีอาการไข้อีกรอบหนึ่งน่าจะหมดฤทธิ์ยาพาราของของล็อตแรกก็เลยลอง เอ ที เค ด้วยตัวเองอีกรอบหนึ่ง ที
ก็คือ่ว่าตอนนั้นนี่คือลาเรามีการแยกกักตัวแล้วก็คือเริ่มมีอาการก็คือเจ็บคอแต่ยังไม่ได้มีไข้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ มีมีไข้
อ๋อมีไข้แล้วก็มีอาการมีไข้มีเจ็บคอแล้วก็คือทานยาแล้วก็พักผ่อนไปพออีกวันหนึงก็ลองตรวจ
ใช่
เอ ที เค ซ้ำ ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้ว
อ่าพอตอนสักแปดโมงเช้าผมก็เลยลองตรวจ เอ ที เค ซ้ำอีกรอบหนึ่งทีเนี้ยผล เอ ที เค ขึ้นสองขีดแบบชัดเจนเลย
อ๋อ
ชัดเจนเลยว่า น่าจะโพสิทีฟแน่ๆแล้วรอบนี้เพราะว่าอาการก็เริ่มมาด้วย
ค่ะ
ก็เลยประสานกลับไปทางสำนักงานนะครับทางฝ่ายที่ดูแล ก็แจ้งว่าเช้านี้มา เอ ที เค โพสพร้อมกับมีอาการเบื้องต้นก็คือมีไข้แล้วก็เริ่มเจ็บคอ ก็เลยได้ไปทำการ อาร์ ที พี ซี อาร์ ต่อเป็นวันที่สอง หลังจากที่ วันที่สองไป พี ซี อาร์ นะครับ ผลตอนบ่ายออกมาว่า positive อ่า
อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นการตรวจ ด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ ครั้งที่สองเพื่อยืนยันว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิดแล้วจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ พอผลออกมาว่าผลห้องแลบนะครับออกมาว่าเป็นผู้ป่วยแล้ว positive แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ ต้องแจ้งทางพื้นที่พื้นที่ที่เรากักตัวอยู่ครับไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนก็จะมีอนามัยหรือว่ามีโรงพยาบาลที่ดูแลอยู่ตามพื้นที่เนาะ เบื้องต้นผมก็แจ้งไปยัง อนามัยก่อน ว่าตอนนี้มีผล พี ซี อาร์ ยืนยันแล้วนะว่าเป็นผู้ป่วยครับ แล้วก็ตอนนี้กักตัวอยู่ที่บ้าน ทางอนามัยก็รับทราบแล้วก็ประสานงานต่อไปยังสาธารณสุขจังหวัด
เรียกได้ว่าการขั้นตอนนะคะก่อนที่เราจะแจ้งหน่วยบริการใกล้บ้านเนี่ยเรา หลังจากที่เรามีการตรวจด้วย เอ ที เค แล้วยืนยันว่าเราเนี่ยมีเชื้อเราต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซ้ำ เพื่อที่จะมีผลรับรองจากทางแลบจากทางโรงพยาบาลว่าเราเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิดจริงแล้วหลังจากนั้นก็คือแจ้งให้ดำเนินการตามขั้นตอนถูกต้องไหมคะ
ครับผม
อ่าแล้วหลังจากนั้นนี่คือหลังจากที่เราแจ้งไปปุ๊บแล้วทางหน่วยงานพื้นที่อะค่ะมีการดำเนินการอย่างไรกับเราบ้างคะ
อ่า ทางทาง สถานีอนามัยครับอ่ารพสตก็ แจ้งว่าเดี๋ยวจะต้องไป อ่าแจ้งทางโรงพยาบาลเพื่อที่จะทำการ Home Isolation อยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็จะมีการลงทะเบียนของสปสช
ค่ะ
ของในพื้นที่อะครับ ลงทะเบียนนี้จะมีทั้งหมดสองรูปแบบก็คือทั้งไปลงทะเบียนด้วยตนเองที่โรงพยาบาลเขาก็จะแยกโซนเป็นโซนของผู้ติดเชื้ออยู่แล้วที่จะให้ไปลงทะเบียนเพื่อที่จะ Home Isolation กับอีกส่วนหนึ่งคือลงทะเบียนออนไลน์ที่เขาจะใช้การสแกน คิว อาร์ Code ตรงนั้นก็สามารถลงทะเบียนได้เหมือนกันแต่อาจจะ เนื่องจากแบบ ผู้ป่วยอาจจะเยอะผู้ติดเชื้ออาจจะเยอะนะครับตรงส่วนที่สองเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
ล่าช้าบ้าง
ค่ะ
นิดหน่อยแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้นานขนาดที่ว่าเป็นอาทิตย์อะไรอย่างนี้ อ่า
ก็คือว่าเรามีการแจ้งทางหน่วยงานพื้นที่แล้วก็คือตัวเราเองเนี่ยเป็นผู้ลงทะเบียนอ่าเป็นผู้ป่วย
ใช่ ใช่
ผ่านทาง คิว อาร์ Code หรือว่า
อ่าไปโรงพยาบาล
อ๋อไปทางโรงพยาบาลแล้วคือโรงพยาบาลเขาก็จะมีการแจ้งขั้นขั้นตอนให้เราทำใช่ไหมคะว่าเราต้องดำเนินการอย่างไรต่อไป
ใช่ ใช่ครับ พอหลังจากที่อนามัยแจ้งมาว่ามีการลงทะเบียนได้สองรูปแบบนะอ่าผมก็แจ้งไปว่าเดี๋ยวผมไปที่โรงพยาบาลเลยดีกว่าเพื่อที่จะไปลงข้อมูลแบบณวันนั้นเลย
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นผมก็เลยไปที่โรงพยาบาลเพื่อจะไปลงทะเบียน การลงทะเบียนคือลงทะเบียนว่าผมมีความประสงค์ที่จะอยู่ Home Isolation
ค่ะ
ไม่ได้ admit หรือว่าไม่ได้ไปอยู่โรงพยาบาลสนามหรือ ซี ไอ นะครับ แล้วก็ทางโรงพยาบาลเขาก็จะบันทึกข้อมูลไว้แล้วก็แจกอุปกรณ์ทางการแพทย์มาให้สองชนิดคือมีประหลอดวัดไข้แล้วก็ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว
ค่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าอันนี้ต้องขอแจ้งก่อนว่าอันนี้อาจจะคุ้นๆเป็นมาตรการใหม่ของทางภาครัฐด้วยใช่ไหมคะที่ว่าเจอแจกจบใช่ไหมคะอ่าค่ะ
ใช่ครับ อ่า
อันนี้ขั้นตอนการดำเนินงานก็คือว่าหลังจากที่เราตรวจพบเชื้อปุ๊บเราลงทะเบียนเป็นผู้ป่วยปุ๊บทางทางทางโรงพยาบาลก็จะมีการแจกยาให้เราใช่ไหมคะแล้วก็คือให้เราไปรักษาตัวต่อที่ทางบ้านก็เนื่องจากน้องสองเลือกเป็น
ครับ ใช่
Home Isolation ก็คือรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านอันนี้ต้องขอแจ้งท่านผู้ชมก่อนว่าการที่
ใช่ครับ
เราเนี่ยเลือกรักษา Home Isolation เนื่องจาก น้องสองเป็นผู้ป่วยโควิดที่ไม่ไม่ได้มีอาการหนักใช่ค่ะมีอาการไม่รุนแรงหรือว่าผู้ป่วยบางคนอาจจะติดเชื้อแต่ว่าบางคนอาจจะถึงขั้นที่ว่าไม่มีอาการเลยก็มีนะคะอันนี้ก็คือจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็น
อาการไม่รุนแรง
Home Isolation
อืม
หรือว่าเราจะไปอยู่ที่ทางโรงพยาบาลสนามก็ได้ใช่ไหมคะอันนี้แล้วแต่ประสงค์ของทางผู้ป่วยแล้วหลังจากที่เราเนี่ยได้ลงทะเบียนที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วแล้วคือหลังจากนั้นอะขั้นตอนการดำเนินงานแล้วก็วิธีการดูแลตัวเองระหว่างนั้นนะคะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวให้น้องสองเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนิดนึงค่ะ
ใช่ ครับหลังจากที่ไปลงทะเบียนที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วนะครับโรงพยาบาลจะให้อุปกรณ์ทางการแพทย์มาสอง สองอย่างก็คือเครื่องวัดอุณหภูมิกับ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว ส่วนยานะครับยาจะแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือเป็นกลุ่มของฟ้าทะลายโจรในการที่จะ รักษาอาการโควิดนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือรักษาตามอาการก็คือยาแก้ไอ ยาแก้แพ้อะไรพวกนี้นะครับยาพาราแก้ปวด แก้ปวดลดไข้ พอหลังจากที่รับของ ของผู้ที่จะ Home Isolation เสร็จแล้วก็กลับมาที่บ้าน การที่เราไปลงทะเบียนไว้อะ ทางโรงพยาบาลจะติดต่อให้พื้นที่ พื้นที่ก็คือหน่วยงานของท้องถิ่นอบตเทศบาลนะครับ
ก็จะแจ้งว่าทางเขตนี้มีผู้ป่วย
ใช่ ใช่ครับ
ทำการ Home Isolation อยู่
ใช่พอพอทางพื้นที่เขารู้แล้วว่า บ้านนี้นะเขากักตัวอยู่นะ
ค่ะ
มีผู้ป่วยโควิดนะเขาก็จะทำการส่งข้าวส่งน้ำ
อืม
ให้เราสามมื้อเลยครับเช้ากลางวันเย็น
ก็เรียกได้ว่าพอตอนที่กักตัวนี่คือเราก็คือกักตัวอยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้อง
คือ ใช่ไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะไม่มีข้าวกินนะเพราะว่าเขาจัดให้เราครบทุกมื้อครับสามมื้อ
ปฏิสัมพันธ์กับใคร
หลังจากนั้น ชีวิตก็จะ วนลูปอย่างนี้ไประยะหนึ่งจากที่ทางพื้นที่เขาได้สนับสนุนเรื่องอาหารให้เรานะครับสามมื้อ ช่วงที่เรากักตัวอยู่หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วยาฟาวิพิลาเวียเราจะได้เมื่อไหร่ก็ส่วนยาฟาวิเนี่ย เวลาเราลงทะเบียนไปแล้วนะครับเราจะมีการ ทำแบบสอบถามแบบแบบสอบอาการของทางแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันเนาะอย่างอย่างที่นี่ก็เป็นทางไลน์ ไลน์ติดต่อกับ ทางโรงพยาบาล
อืม
เพื่อที่จะกรอกข้อมูลในแต่ละวันว่าคุณมีอาการอย่างไรอาการมากน้อยแค่ไหนอุณหภูมิเท่าไหร่ออกซิเจนเท่าไหร่ และเดี๋ยวอาการตรงเนี้ย เขาก็จะไปให้หมอในการที่จะประเมินเพื่อที่จะจ่ายยาฟาวิพิลาเวียมาให้กับผู้ป่วยนะครับกรณีของผมผมจะได้ยาฟาวิพิลาเวียตอน อ่าวันที่ห้า ก่อนหน้านี้ห้าวันก็คือ อ่าทานแค่ฟ้าทลายโจรมาอย่างเดียว
ก็เรียกได้ว่ารักษาตามอาการไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งฟ้าทลายโจรก็บอกได้เลยว่าก็ช่วยได้ใน
ระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่งคือผมก็รู้สึกดีขึ้น หลังจากที่ทานฟ้าทลายโจรมาห้าวัน
ก็เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างแพทย์แผนไทยนะคะแล้วก็แพทย์ปัจจุบันถูกไหมคะ
ใช่ครับ พอหลังจากที่ได้รับยาฟาวิพิลาเวียมาก็หยุดยาฟ้าทลายโจรไปเลย แล้วก็ทานฟาวิ
อืม
ฟาวิพิลาเวียไปอีกห้าวัน ครบสิบวันพอดี
ก็คือในระหว่างนั้นก็คือมีการตรวจด้วยชุดตรวจ เอ ที เคซ้ำ
ใช่ ก็ผมมีการตรวจ เอ ที เค ซ้ำในวันที่ห้า แล้วก็วันวันที่สิบ ก็หลังจากวันที่ห้า ที่ตรวจ เอ ที เค ซ้ำครับ ของผลก็เป็น negative ตั้งแต่วันที่ห้าแล้ว
ก็คือวันที่ห้านี่คือเราต้องเริ่มนับตั้งแต่วันแรกที่เรารู้ตัวว่าเราเป็นผู้ป่วยโควิดถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า วันที่เราไป ตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วผลเป็น positive ก็คือผลเป็นบวกเนาะแล้วก็คือนับไปอีกห้าวันหลังจากนั้นเราก็คือจะมีการตรวจด้วยชุดตรวจ
ใช่
เอ ที เค ซ้ำอีก
ใช่ครับ
ในการตรวจครั้งแรกในวันที่ห้าเนี่ยค่ะเอ่อยังพบเชื้ออยู่ไหมคะ
ของผมนี่คือไม่พบแล้วครับ
ก็คือเป็นไม่พบเชื้อแต่ว่าก็คือยังต้องทานยาตามที่
ใช่ แต่
หมอหมอสั่งอยู่ถูกไหมคะ
ใช่ แต่อาการของโรคโควิด สิบเก้า นี่ยังอยู่
แล้วคือหลังจากนั้นให้น้องสองเล่านิดนึงว่าระหว่างนั้นจนถึง วันที่เราเนี่ยเลิกหายจากการเป็นผู้ป่วยโควิดเนี่ย
อืม
เรามีการดำเนินการใช้ชีวิตอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ อ่า พอวันที่ห้าตรวจแล้วผลเป็น negative นะครับ <coughs> ก็แต่ว่าอาการโควิดยังไม่หาย ก็รักษาตัวต่อไป อ่า หลังจากนั้นผมจะเริ่มทานยาฟาวิพิลาเวียแล้ว ก็ทานไปจนครบอีกห้าวันก็เป็นสิบวัน พอวันที่สิบผมก็ตรวจ เอ ที เค ซ้ำอีกรอบหนึ่ง ก็คือผลเป็น negative เหมือนกัน ทีนี้การกักตัวเขาก็จะให้กักรักษาตัวเนี่ยสิบวัน ตามที่แพทย์เขากำหนดนะครับ พอครบวันที่สิบ เอ ที เค ผลเป็นผลเป็นลบเสร็จแล้วก็วันที่สิบเอ็ดก็คือกลับมาทำงานได้เลย โดยที่ถามว่าอาการของโควิดอ่ะ ยังมีอยู่ บ้างหรือเปล่าก็ ส่วนตัวของผมอะคือยังมีอาการไอยังไอแบบนิดๆหน่อยๆยังไม่หายสนิท พอ อาการไอเนี่ยจะอยู่อีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ หลังจากนี้ก็เริ่มไม่ไอแล้วก็คือหายเป็นปกติแล้วครับ
ก็เรียกได้ว่าก็คือหลังจากที่เรารักษาตามอาการทานยาแล้วก็มีการตรวจซ้ำด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ตั้งแต่วันที่ห้าแล้วก็วันที่สิบก็คือเราเนี่ยไม่พบเชื้อแล้ว
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็คือเราก็สามารถใช้ชีวิตปกติได้เลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ วันที่สิบเอ็ดนี่คือกลับมาทำงานได้แล้ว
ก็คือใช้ชีวิตปกติได้เลยแต่เพียงแค่ว่าเรายังมีอาการไอแล้วก็เจ็บคอนิดหน่อย
เป็นปกติ ใช่ ใช่ ใช่
แล้วคือหลังจากนั้นนี่คืออ่าต้องต้องต้องย้อนกลับไปตอนที่ระหว่างที่เราเนี่ยเป็นผู้ป่วยโควิดแล้วเนาะตอนแรกเนี่ยเราอ่ะมีการอาศัยอยู่ร่วมบ้านกับพ่อแม่เนาะแต่ว่าอันเนี้ยต้องถามไปก่อนด้วยว่าที่บ้านอะค่ะมีใครติดโควิดจากเราไหมคะ
ใช่ ที่บ้านนะครับ ปรากฏว่าที่บ้านก็คือมีการตรวจด้วย เอ ที เค วันที่ห้าแล้วก็วันที่สิบเหมือนกัน
อ่า
อ่าสี่คนที่บ้านผลเป็นลบทั้งหมดเลยก็คือไม่มีใครติดใช่ไม่มีใครติดเชื้อโควิดต่อจากผมเลย
ก็คือไม่มีใครติด
คือเราก็รักษา ระยะห่างนะตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ นะครับอ่า
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ท่านผู้ฟังทุกท่านก็อาจจะได้รู้ถึงลักษณะอาการนะคะวิธีการดูแลตนเองแล้วก็วิธีการตรวจนะคะด้วยชุดตรวจ เอ ที เค นะคะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ ท่านผู้ฟังทุกท่านก็อาจจะได้รู้ถึงลักษณะของอาการนะคะของการเป็นผู้ป่วยโควิดนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าบางท่านอาจจะไม่มีอาการเลยนะคะแล้วก็วิธีการรักษาตัวนะคะวิธีการเข้าสู่กระบวนการนะคะการรักษาอันนี้ก็คืออยากจะฝากท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะเน้นย้ำในมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ นะคะรักษาระยะห่างใส่หน้ากากอนามัยนะคะหมั่นล้างมือแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการของทางภาครัฐอย่างเคร่งครัดนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้แขกรับเชิญของเรานะคะที่มาให้ความรู้นะคะเพื่อที่จะให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติตัวนะคะสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะสำหรับคนที่ต้องอยู่กับครอบครัวนะคะต้องอยู่ร่วมบ้านเดียวกันนะคะอันนี้ก็ขอจะเน้นย้ำให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะรักษา ระยะห่างปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันนะคะแล้วก็น้องสองนะคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกับรายการคุยกับคนเด่นได้ใหม่นะคะในเทปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ